กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไป เช่นนั้น แต่ดอกออกคราวไรงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้น เสร็จแล้ว แสนงาม
เหตุใดจึงเปรียบเทียบการศึกษากับดอกกล้วยไม้ อาจกล่าวได้ว่ากล้วยไม้เป็นราชาแห่งพรรณพฤกษ์ ซึ่งมีความสวยงามคงทนและทรงคุณค่า หากดูอย่างผิวเผินแล้วอาจคิดว่ากล้วยไม้นั้นไม่มีความพิเศษแต่อย่างใด ต้นใบอาจเหลืองแคระแกร็นไม่สมบูรณ์ หากแต่คุณสมบัติประการสำคัญของกล้วยไม้ คือความแข็งแกร่งคงทนต่อสภาพแวดล้อม เมื่อใดที่ได้รับหยาดฝน กล้วยไม้ก็จะผลิดอกชูช่อสวยงาม ซึ่งจะปรากฏให้เห็นเพียง เพียงปีละครั้งเท่านั้น การศึกษาก็เช่นกัน หากผู้เรียนเป็นดั่งกล้วยไม้ที่แคระแกร็นแล้วไซร้ น้ำ แร่ธาตุ สภาพแวดล้อม ก็คือกระบวนการเรียนรู้ที่มีครูเป็นผู้จัด ขัดเกลา ถ่ายทอด และให้ความช่วยเหลืออยู่เป็นนิจ ซึ่งเมื่อเริ่มนั้น ผู้เรียนอาจมีความหลากหลาย ดั่งกล้วยไม้หลากสายพันธุ์ ที่ครูจะต้องใช้เทคนิคของตน นำพาความแตกต่างนั้น สู่จุดหมายเดียวกัน คือท้ายที่สุด นักเรียนจะต้องมีความรู้ ดุจกล้วยไม้ที่ผลิดอกเบ่งบานทรงคุณค่า กล้วยไม้จึงเป็นสัญลักษณ์ของวันครู วันที่ครูจะได้ระลึกและตระหนักในหน้าที่ ในการสร้างดอกไม้งามนามความรู้ให้แก่ศิษย์ และเป็นวันที่ศิษย์จะได้ตระหนักถึงพระคุณของครู ที่ทำให้ตนมีความรู้ และใช้ความรู้นั้นเพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองสืบไป
หยดน้ำที่พร่างพรม ดูดซับเข้ากิ่งใบ ทีละน้อยซึมเข้าไป เนิ่นช้า ความรู้ก็เช่นกัน มันทบทวนศึกษา ไม่เว้นว่างตำราเหมือนดังน้ำ ห่างน้ำ ก็แห้งกรัง แช่น้ำก็เน่าพัง กล้วยไม้จึงเปรียบดังคำสอนใจ กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไป เช่นนั้น แต่ดอกออกราวไรงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้น เสร็จแล้ว แสนงาม